ตัวอย่างถัดมานะครับมีข้อสอบประเภทถูกผิดอยู่10ข้อนัตโตะจะมีวิธีตอบข้อสอบได้กี่วิธีนะครับนั่นเองครับข้อสอบถูกผิดอะถูกผิดนะ ข้อหนึ่งเนี่ยมีวิธีการทำได้กี่วิธี2ถูกป่ะถ้ามันไม่ถูกอ่ะมันก็ต้องอะไรมันก็ต้องผิดถูกป่ะ นักเรียนมาดูเลยนะจำนวนวิธี เราไล่เรียงตามข้อเลยนะนักเรียนข้อที่1ก่อนทำได้กี่วิธี2วิธีอีกครั้งหนึ่งทำไมทำได้2วิธีอ่ะเพราะว่ามันเป็นข้อสอบถูกผิดถูกว่าถ้ามันไม่ถูกมันก็ต้องผิด2วิธีถูกนะนี่คือข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5ข้อที่6ข้อที่7ข้อที่8ข้อที่9แล้วก็ข้อที่10โอเควะ นักเรียน คิดเลขนิดนึงได้เป็น1024วิธี นับอีกครั้งหนึ่งครบ10นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครบนะครับ อันนี้คืออะไรนักเรียนข้อที่1ถึง10เลือกได้2วิธี ถัดมานะครับ ถัดมานะมีข้อสอบประเภทนะครับเลือกตอบ4ตัวเลือก4ตัวเลือกนะก็คือมีก มีขอมีคอแล้วก็มีงอมีจำนวน10ข้อธนาธรจะมีวิธีเลือกตอบข้อสอบได้กี่วิธีนักเรียนครับถ้านักเรียนเข้าใจนะครับหลักการของการทำข้อสอบถูกผิดนะข้อนี้ก็ทำได้ถูกผิดนะครับแต่ละข้อมีกี่วิธีมี2วิธีแต่ถ้าเป็นช้อยอะที่มันมี4ตัวเลือกกขคง1ข้อทำได้กี่วิธี ทำได้อะไรนักเรียนทำได้4วิธีโอเคป่ะ1ข้อทำได้4วิธีโอเคเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่โจทย์เขาถามหาสิ่งที่โจทย์เขาต้องการก็คือว่าข้อแรกต้องไม่เลือกตอบข้อกอไก่นะครับข้อแรกต้องไม่เลือกตอบข้อกอไก่มาดูจำนวนวิธีกันเลย นักเรียนครับข้อที่1ไม่ตอบข้อกอไก่ตอบข้ออะไรได้ ขอไข่ขอควายงองูได้กี่วิธีได้3ข้อที่2อ่ะ ข้อที่2ได้4ถูกปะ4วิธี ข้อที่2ได้4อันนี้ข้อที่2นะข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5ข้อที่6ข้อที่7ข้อที่8ข้อที่9แล้วก็ข้อที่10นักเรียนสังเกตว่าตั้งแต่ข้อที่2เป็นต้นไปเนี่ยนะครับทำได้4วิธีทั้งหมดเลยเพราะว่า จะตอบข้อไหนก็ได้ก็ขอข้องอเป็นอิสระเลยใช่ป่ะนักเรียน คิดให้นิดนึง เวลาถ้ามันคูณกันเยอะๆนักเรียนตอบอยู่รูปเลขยกกำลังก็ได้นะเช่นอันนี้ก็คือ4ยกกำลัง9นะครับ4ยกกำลัง9วิธี เดี๋ยวเราเจาะลึกรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ อันนี้3นี่คืออะไรนักเรียน3นี่คือข้อที่1เลือกตอบข้อขอคองอทำไมเป็นขอคองอล่ะเพราะเขาบอกว่าข้อแรกเนี่ยข้อที่1เนี่ยไม่เอาข้อกอนะครับ ข้อที่1นะเลือกขอคองอ ข้อที่2 3 4 5 6 7 8 9 10ตอบได้ไงนักเรียน ตอบได้อย่างอิสระเลยนะครับ ข้อ2ถึงข้อ10ตอบแบบอิสระได้เลยนะครับซึ่งแต่ละข้อได้4วิธีนะ ถัดมานะข้อที่2 5ข้อหลังต้องไม่เลือกตอบข้อกและงอนะครับมาดูจำนวนวิธีกัน อันนี้เขาพูดถึง5ข้อหลังนะไม่ตอบข้อกและข้องอแสดงว่า5ข้อแรกเป็นอิสระเลยใช่ไหมนักเรียนข้อที่1ตอบได้4วิธี ข้อที่2 4ข้อที่3 4ข้อที่4 4ข้อที่5 4ข้อที่6ถึงข้อที่10ก็คือ5ข้อหลังใช่ไหมเขาบอกว่าไม่เลือกตอบข้อกและข้องอแสดงว่าตอบข้ออะไร แสดงว่าตอบข้อขอกับข้อคอถูกไหมได้กี่วิธี2วิธีนะครับนี่คือข้อที่6 2วิธีข้อที่7 2วิธีข้อที่8 2วิธีข้อที่9 2วิธีข้อที่10ก็2วิธีนะครับ อันนี้ได้4ยกกำลังอะไร4ยกกำลัง5อันนี้เป็น2ยกกำลัง5รายละเอียดนะข้อ1ถึงข้อ5เป็นไงนักเรียน อิสระนะครับ ข้อที่6 7 8 9 10นะครับ5ข้อหลังนะ5ข้อหลังเป็นยังไงนักเรียนก็บอกว่าไม่เอาข้อกอและข้องอแสดงว่าเอาข้ออะไร ข้อขอคอนะครับ ข้อที่3นะครับ5ข้อแรกต้องเลือกข้อขอและ5ข้อสุดท้ายต้องเลือกข้องอนะครับมาดูจำนวนวิธีการ ข้อนี้ดูเหมือนยากนะแต่ไม่ยากเลยนะครับ เขาบอกว่า5ข้อแรกต้องเลือกขอ5ข้อแรกนะเลือกขอฉะนั้นข้อที่1ได้อะไรได้1วิธีก็คือขอนั่นแหละข้อที่2ได้1วิธีข้อที่3ได้1วิธีข้อที่4ได้1วิธีโอเคป่ะ อีกข้อหนึ่งนะ5ข้อแรกนะข้อที่5ได้1วิธีส่วน5ข้อหลังนะครับต้องเลือกข้องอเท่านั้นด้วยนะครับข้อที่6ได้อะไร1วิธีข้อที่7ได้1วิธีข้อที่8ได้1วิธีข้อที่9ได้1วิธีและข้อที่10ได้1วิธี ง่ายไหมนักเรียนตอบอะไรเลยนักเรียนตอบ1วิธีนะครับ คูณเลขตอบ1วิธีนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5นี่คือ5ข้อแรกนะครับ5ข้อแรกก็คือข้อที่1ถึงข้อที่5ใช่ไหมเขาบอกว่าต้องเลือกข้ออะไรเลือกข้อขอนะครับเลือกข้อขอไข่ โอเคถัดมานะครับข้อที่6ข้อที่7ข้อที่8ข้อที่9ข้อที่10บังคับเลยว่าต้องเลือกข้ององูนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ข้อนี้เรียบร้อย สังเกตไหมนักเรียน ถ้านักเรียนนะ เข้าใจหลักการนะ ออกพลิกแพลงแบบไหนเราก็ทำได้ ฉะนั้นนะเราต้องฝึกพื้นฐานเนี่ยให้แน่นๆนะครับ ต้องเข้าใจพื้นฐานของมันนะครับ เพราะว่าโจทย์ในเรื่องของความน่าจะเป็นเนี่ย โอ้โห มันออกได้หลากหลายนะครับ แต่ถ้าเราพื้นฐานแน่นเนี่ยทำได้เหมือนกันนะ ทำได้เหมือนกัน โอเคนะครับ ฝากนักเรียนกลับไปดู ฝากนักเรียนกลับไปทบทวนด้วยนะครับ